ม้าอรนภางงหนักหลังธุรกิจห่อหมกขายดิบขายดีจนโดนแอบอ้างชื่อ เชื่อว่าหลายคนคงได้ติดตามข่าวคราวของ ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่หนักหน่วงของม้าอรนภากฤษฎีที่เมื่อช่วงปีที่แล้วเจ้าตัวได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองจนโดนสั่งแบน ถูกแคนเซิลงานจนแทบเกลี้ยงทำให้เจ้าตัวต้องไปช่วยคุณแม่ขายห่อหมก ซึ่งจะเห็นว่าม้าอรนภา นั้นจะออกมาโปรโมทอยู่บ่อยๆและกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนแรกม้าอรนภานั้นค่อนข้างงงทำอะไรไม่ถูก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเจ้าตัวก็ปรับตัวและเริ่มชิน มีความสุขกับสิ่งที่กำลังทำโดยเริ่มจากการที่เวลาม้าอรนภาเอาห่อหมกไปวางขายที่ตลาดก็จัดแฟชั่นโชว์ก่อนการขาย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำในสิ่งที่รักทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน รวมถึงสร้างความสุขให้กับผู้คนที่เข้าไปช่วยอุดหนุนอีกด้วย แต่ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าขายดีจะเป็นเหตุเมื่อทางด้านเพจห่อหมกแม่คุณม้าอรนภา ได้ออกมาโพสต์ข้อความเตือนเอาไว้ว่าขอเรียนให้คุณลูกค้าทราบเนื่องจากได้มีบุคคลแอบอ้างมาสักระยะ นำชื่อทางร้านไปห่อหมกคุณแม่ม้าอรนภาหรือห่อหมกคุณแม่ม้าไปจำหน่ายในลักษณะรถเข็นติดป้าย แบบเดียวกับวางขายหิ้วไปแนะนำหรือบอกว่ามาจากที่เดียวกันทำจากที่เดียวกันซึ่งทางร้าน ขอแจ้งว่าเราจำหน่ายทางหน้าในรูปโทร ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ เก้า ศูนย์ หก ห้า หก สอง สาม สอง สาม เก้า สี่ และแบรนด์ในเพจที่แจ้งตะเจลเราจำหน่ายขายในเพจ inbox ในเพจ ไลน์ทางร้าน ไลน์แมน โรบินฮูด ออกบูธทีพีม้านำไปเท่านั้น แม้ข้างๆหน้าร้านเลยไปนิดๆยังไม่ใช่ของร้านนะคะ รบกวนแจ้งให้คุณค้าทราบมาที่นี้ค่ะกราบขอบคุณที่อุดหนุนร้านดั้งเดิมมาตลอด